เพิ่งก่อนนี้เร็ว
ป๊าดกอนี่ครับ
แต่สร้างหลังอยู่นี่อันนี้ก็แม่นนี่นี่ พี่พี่
เบิ่ง
คุณน่ะแม่น
อ้อมกอครับ กอเดียว <coughs> เอาซองบ่เต็มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ห้าวป่านะคะมื้อนี้
แม่น
มาหาหน่อไม้
หาหน่อไม้น้ำหมอกครับหน่อไม้ลายน้ำหมอก
หน่อไม้ไรน้ำหมอก มื้อนั้นมาก็ได้หลายเติบเนาะแต่เว้นมานี่ก็หลายมื้อแล้วล่ะก็เลยทำมาเบิ่งอีก
ครับเอามาเบิ่งกันเลยมื้อนี้ไปครับ
พุ่นน่ะ พอดีแท้เนาะ
แม่นพอดีแกงเป็นลำเป็นลำเลย
แกงเป็นหน่อน้อยโอ้นี่ตุปุติปิอยู่ตรงนี้
โอ้ปีนี้ยังเป็นยาวๆไปอยู่เนาะ
แม่นเมื่อนั้นมาก็ว่าหลายแล้ววันนี้ก็ยังเป็นอีกอยู่
แม่น
ไปให้เลยก่อนเฮา
ทั้งพูดเลย
อ้าว
บ้านไหนอาบุญเนาะตึมๆตึมๆอยู่กอละสองหนออยู่เด้ครับ
กดตรงสักหน่อ
กอนี่สี่หนอแต่เป็นขนคักยามนี่เนาะ
แม่น
สองหนอ
ก่อนนี่หลายหน่อนะคะ
โอ้เกิดใหม่อยู่เนาะ
แม่น
นี่เพิ่งครับ มันเกิดใหม่
หน่องามขนาดเลย
โอ้อ่อนๆเลย
หน่อไม้น้ำเหมาะเป็นตะอ่อนแต่มัน โอ้ย นะ โอ้ย โอ้ย
แหนงเพิ่น
เป็นตาแซ่บแท้ โอ้ อันนี้เพิ่น โอ้ หน่อเพิ่นน่ะ สวยแท้
เอางามแท้ดอก หน่อนี่ เออ เบิ่งครับ โอ้ งามแท้ โอ้ งามแท้ อ่อนแท้ โอ้ หน่อนี่
สองหน่อเด้นี่
สองหน่อบ่ หน่อน้อยมัน หน่อใหญ่ครับหน่อนี้
โอ้
แหนงมันน่ะ
มันสุดแล้ว เอามาหยัง
โอ้ หน่องามงาม โอ้ กอนี้นะครับ หลายหน่อเด้อ
โอ้ งามขนาดเลย มดก็หลาย เพิ่นซุ่ม
เออ
โอ้ หน่อนี่นะ
สวยงาม กอละหน่อสองหน่ออยู่ครับ
เก็บข้างใน ดินนะแห้งๆ เนาะ แต่ว่าหน่อไม้เพิ่นจะเกิด
ปีนี้เป็นหล้าคักเนาะ หน่อไม้นี่
แม่น
เบิ่ง เป็นหน่อไม้แบบพอดีแกงคักเนาะ โอ้ กอนี่ สี่หน่อครับเบิ่ง งามคัก
โอ้ย
สวยงามขนาด
อื้อหือ คุณนอน สองแท้
สองบ่
สวยงามแท้เห็นบ่ ว้าว โอ้
นี่ สวยงามเพิ่น นี่ คือนี่หน่อใหญ่ เบิ่ง เบิ่ง ใหญ่เลยเด้นี่ เนาะ
ส่องไปเบิ่งฮอดพุ่น โอ้ย
นี่เพิ่นแอบอยู่นี่ครับ
อ่อนแท้เฮ้ย
โอ้ มันมีหลายหน่อครับ มึง นี่ ลายๆ งามๆ เลย โอ้ เป็นโคนก่อนนี่
มีเป็นโคน
โอ้ หลายหน่อก่อนนี่ สูงก็ได้
สูงแต่อ่อนเด้ หน่อไม้น้ำหมอกเนาะ
โอ้ หลายก็แล้ว อยู่ฮิมทางเด้ แต่หักเพิ่นกายเบิด สองกอนี่เพิ่น มันไม่ได้จะแกงพุ้นละ
แกง
แกงอะไร
เป็นถุงผ้านะคะ สาวภูไทก็ได้
ถุงนั้นเอาไว้เลย
เบิ่งกอนี้เร็ว
ป๊าด กอนี้ครับ
แต่สางหลางอยู่นี่ อันนี้ก็แม่นนี่นี่ พี่ พี่ พี่
เบิ่ง
พุ่นน่ะ แม่น
อ้อมกอครับ กอนี้นะ 10 กว่าหน่อไปที่หอด ทั้งสั้นทั้งยาวบ่
นี่เด้
โอ้ เบิ่ง อยู่ฮิมทางแต่บัด
มีแต่คน
ทางเทิงๆ นี่ ทางหน้านี่
อ่อนๆ เนาะ
เบิ่ง
ไปทางนั้นก็ได้
มาทางนี้ก็เบิ่ง โอ้ กอเดียวนะ สิสัก
อันนี้จะเป็น
หลายกว่าสองกอบางอย่างนี่ เอ้า หน่อไม้ปลายฤดูก็สิทรงนี่แหละ หน่อน้อยคือนี่ละ แต่มันอ่อนเท่าไหร่
ป๊าด พุ่นน่ะ
อันนี้คือหน่อเพิ่นนะครับ บ่แม่นแหนงเด้อ
หน่อ เพราะว่ามันเกิดจากอันนี้เนาะ
แม่น มันเกิดจากเหง้าเพิ่นเด้
โอ้โห สะออนเด้
มันกอเดียว <coughs> โอเค โอ้ มดนะ
โอ้โห
เรื่อย
หน่อแรกก็สวยงามแล้ว
โอ้ ป่านี่เพิ่นก็เป็นจังซี่เนาะ เป็นหลาย มันเทิงก็มีบ่
อ่อนก็เถอะ สะออนเด้
งามพร้อมเนาะ มด มดนะ เอาออกนะ นี่ เกิดใหม่ก็มีนี่ หมดเอาก่อน โอ้ กอนี้ก็หลายคือกันครับ โอ้ กอนี้ก็มีธรรมดา
เต็มมือแล้วเนาะ
โอ้ กอเดียวเต็มกำเนาะ
แม่น สองเด้อ
หน่อใหญ่ก็ยังยังครับคุณ หน่อใหญ่สูง อาดเหลืองๆ
โอ้โห
เหลืองเนาะ ป่านี่แบบบ่เป็นขนก็ดอกครับ
อันนี้ป่าเยอะนะเนี่ย หน่อมันเป็นถุง
เออ มีแต่งามๆ ป่าน หน่อใหญ่เด้
นี่มันไป
นี่เด้หน่อนี่
ใส่อยู่
นี่นะ
สิได้ยี่
ข้างกลางเลย
โอ้ นี่บ่
<laughs>
โอ้ยอ่อนๆ โอ้ยเป็นขนแบบนี้นะ อ่อนชัวร์ๆเลย พุ่น เบิ่งขนเพิ่น
ใหญ่เนาะ เอาสองบ่เต็มครับ มันเบิดก่อนเนาะ
ป่าเมื่อกี้นี้ไม่ค่อยเป็นหน่อไม้เลยนะคะ
แม่น เป็นแต่ป่าสองเนาะ
แม่น
มันกลายในบุ หลายกระเท่าป่าสองเนาะครับ
ป่าสามพัด
บ่ค่อยเป็นเนาะ
แม่นเป็นแหนงเนาะค่ะเป็นแห้งไปเนาะ
มาปอกมาเปลือกอยู่เฮือนก่อนเนาะ
จ้ะ
เอาไปครับ ถึงบ้านแล้วครับ
มาเบิ่งผลงานเฮากัน
โอ้โห หลายเติบอยู่
งามๆ มัน
โอ้ คือสิได้หลายเท่านี้คือมื้อนี้นะ
ดินแห้งเนาะ มันคือก็จะเป็น
งามกะเฒ่าพี่น้องเอ้ย
สะออนสะออนเลย
แม่นงามขนาด
มีแต่หน่ออ่อนไหม
หน่อกำลังพอดีงามๆ ออกของนี่อ่อนคักแล้วนี่เนาะ
แม่น บ้องก็อ่อนนะคะรุ่นนี้
โอ้ ได้การอยู่ครับ
ก็สิได้เอาไว้กินแล้ว ปีนี้ยังไม่ทันได้นะคะสาวผู้ไท
แม่น
สิเก็บไว้กิน
เอาไว้กินยามแลงเนาะ
แม่น
เอ้า มื้อหน้าพุ้นล่ะจะพ้อกันใหม่
จ้ะ
ว่าเฮาสิอยู่ไสเนาะ
มาลุ้นกันว่าเฮาสิไปไส
เออ มีโปรแกรมอยู่ แต่
<laughs>
ถ้าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
จ้ะ
เอา คลิปหน้าพุ้นล่ะจั่งพ้อกัน
จ้ะ
มื้อนี้ก็ไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ